เพียงเกิดมาอย่าแค่ว่าได้มาเกิด เพียงมนุษย์สุดประเสริฐเลิศกว่าพอง ยิ่งทะนงทั้งหลงตนจนลำพอง ไม่เคยมองตรองให้ดีถึงที่มา จงเร่งสร้างความดีเข้าที่เถิด จะบังเกิดผลกรรมนำความหวัง ร้อยรสธรรมเก็บไว้เป็นพลัง หากพลาดพลั้งตั้งสติตรีตรองความ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง คนสี่ประเภทที่เถียงยังไงก็ไม่มีวันชนะ ไม่ควรที่จะเสียเวลาชีวิตเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย ท่านผู้ฟังครับ คนเราที่เกิดมาต่างพ่อต่างแม่ ต่างจิตต่างใจ และก็ต้องมาอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความคล้ายกันนั้น ก็อาจจะต้องมีบ้างที่เป็นเพื่อนที่จริงใจ และก็อาจจะมีบ้างที่เป็นคนที่ไม่ควรเอาเวลาในชีวิตของเราไปยุ่งเกี่ยวกับเขาคนนั้น หรือไปข้องแวะด้วย และในวันนี้ผมก็ขอมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาถึงคนสี่ประเภท ที่ไม่ควรเสียเวลาชีวิตของเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย ก็มาดูกันครับว่ามีคนประเภทใดบ้าง เราเป็นคนในประเภทที่ว่านี้หรือเปล่า ที่ได้กล่าวเช่นนั้นก็เป็นเพราะว่าคนบางคน ก็เหมาะเพียงแค่ได้พูดคุยด้วย แต่ไม่เหมาะที่จะคบหาหรือทำความรู้จัก จนถึงขั้นที่เรียกได้ว่าสนิทกัน เพราะอะไรก็เพราะว่าหลายๆอย่างของเขาที่ทำให้บางครั้ง เราก็ควรที่จะเว้นระยะห่างจากพวกเขาเหล่านี้เอาไว้ ก็จะเป็นการดีกว่าครับ ทำได้อย่างมากก็แค่พูดคุยกันเท่านั้นก็พอแล้ว อย่าไปพยายามที่จะสานสัมพันธ์ไปมากกว่านั้น ไม่อย่างนั้นแล้ว ชีวิตที่เคยสงบสุขของเรา ก็อาจจะมีความวุ่นวายมากกว่าเดิมก็ได้ครับ ในบางครั้งบางทีนั้น เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องคัดคน ตัดคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเราด้วย ไม่ใช่จะเป็นคนที่อัธยาศัยดีจะคบกับใครก็ได้ ก็ขอให้เราอย่าได้ลืมว่า คนรอบข้างของเรา ก็มีอิทธิพลและมีส่วนอย่างยิ่งที่จะทำให้เรานั้น มีทั้งความสุขและความทุกข์ได้เช่นกัน ก็เพราะหากเรายังไม่พ้นจากวิสัยของปุถุชนยังไม่พ้นจากวิสัยของโลกนี้ การที่จะให้ละไม่ให้ยึดติดกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับคนรอบข้างได้ทั้งหมดนั้น ก็คงจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เพราะฉะนั้นแล้ว คนในที่ไม่เหมาะที่จะคบเราก็จะต้องรักษาระยะห่างเอาไว้อย่าได้สานสัมพันธ์ต่อ จนมีความสนิทสนมมากจนเกินไปไม่อย่างนั้นแล้วเราก็อาจจะต้องมานั่งเสียใจทีหลังก็เป็นได้ครับ คนเรานี้เมื่ออยู่ในสังคมก็มักจะเจอกับคนที่มากมายหลายรูปแบบก็หลากหลายนิสัยต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งในแบบที่เราชอบ หรือจะเป็นในแบบที่เราไม่ชอบก็ตาม และในบางครั้งนั้น ก็อาจจะเป็นสิ่งที่มีความน่ารังเกียจด้วยซ้ำ เราก็จะมาดูกันว่าคนประเภทไหนกันที่เราควรจะหลีกให้ห่าง และก็อย่าได้พยายามที่จะไปเอาชนะคนเหล่านี้ ก็ขอเรียนให้ได้ทราบกันไว้เลยครับว่าคนประเภทที่ว่านี้นั้น ก็เป็นคนที่เราไม่มีทางจะเอาชนะเขาได้ด้วยหลักของเหตุและผลอย่างแน่นอนครับ ก็ลองมาดูกันครับแล้วเราจะได้วางตัวให้ถูก บุคคลสี่ประเภทที่ไม่ควรเข้าใกล้ไม่ควรคบประเภทที่หนึ่ง ก็คือคนที่มีความคิดที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างตลอดถึงการกระทำของตนเองนั้น มีความถูกต้องอยู่เสมอ อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากที่ได้กล่าวไว้ข้างต้น ก็คือยังคิดว่าตนเองถูกตลอด ก็สังเกตได้ว่า ในเวลาที่เขามีข้อขัดแย้งก็จะเถียงเอาเป็นเอาตายจะไม่ฟังชาวบ้าน ใช้ตรรกะวิบัติ และเหตุผลวิบัติไปเรื่อยๆและก็ขอให้ได้ทราบกันไว้เลยครับว่าการได้สนทนาการได้ถกโต้เถียงกับคนในประเภทนี้ ก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการโต้เถียงนั้นเลย ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าได้เข้าใกล้ครับ คนประเภทที่สอง ก็คือบุคคลที่ชอบโยนความผิดให้กับผู้อื่น ก็คือไม่ว่าจะทำในสิ่งใดนั้นหากว่าเกิดความผิดพลาดแล้ว ก็มักจะต้องมองหาคนที่มีความผิด หรือผู้ที่จะมารับความผิดนั้นแทนตน โดยที่ไม่เคยมองเห็นข้อเสียของตนเองเลย ก็คนธรรมดานั้นถ้าผิดเขาก็จะยอมรับได้ และก็ใช้มันเป็นบทเรียน แต่ถ้ารู้ทั้งรู้ว่าตนเองเป็นคนผิดนั้น แล้วก็ยังคิดที่จะโยนความผิดให้กับคนอื่นก็เรียกว่าคนโง่และเขาก็จะโง่อยู่แบบนั้น จนกว่าเขาจะรู้และยอมรับได้ว่าตนเองผิดครับ ประเภทที่สามก็คือคนที่มาเหนือตลอด และบุคคลในประเภทที่ว่านี้ก็ไม่ใช่ว่าเหนือหรือใต้ในประเภทของทิศเหนือใต้ออกตก แต่เป็นบุคคลในประเภทชนิดที่ว่า เป็นการมองว่าตนเองดีกว่าคนอื่น และก็มักยกเอาตนเองไปเปรียบเทียบเสียดสีติติงคนอื่น เพื่อที่จะทำให้ตนเองดูดี และก็มักจะตัดสินคนอื่นโดยที่มีความลำเอียงเกาะติดตลอด และก็มีผลการวิจัยอย่างหนึ่งครับท่านผู้ฟัง ที่กล่าวกันว่าในจำพวกคนที่มี ไอ คิว ต่ำนั้น จะรับอะไรได้ยาก เข้าใจอะไรได้ยาก มักที่จะใช้ในส่วนของอารมณ์และความรู้สึกเป็นตัวตัดสิน สำหรับเรื่องราวต่างๆ ซึ่งก็ไม่เหมือนกับประเภทที่มี ไอ คิว อยู่ในระดับปกติ ที่โดยส่วนมากนั้น พวกเขาก็มักที่จะเข้าใจและตัดสินเรื่องราวต่างๆ ด้วยหลักของเหตุและผล และก็พร้อมที่จะเข้าใจ เห็นใจ และก็มักที่จะให้ความช่วยเหลือใครต่อใคร โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ไม่เหมือนกับบุคคลในประเภทตรงข้ามที่จะไม่เข้าใจในเรื่องนี้เลยครับ และบุคคลที่เราไม่ควรจะคบ ไม่ควรจะเข้าใกล้ในประเภทสุดท้าย ก็คือประเภทที่สี่ ก็ได้แก่บุคคลที่มีความก้าวร้าว คนที่มักจะใช้ความก้าวร้าวกลบเกลื่อน เมื่อจำนนด้วยเหตุผล และในเรื่องนี้นั้น ก็ได้มีผลวิจัยออกมาเช่นเดียวกันครับ ที่ว่าบุคคลที่มีความฉลาดและระดับ ไอ คิว ที่อยู่ในระดับต่ำ ที่ค่อนข้างน้อยกว่าปกตินั้น ก็จะมีความก้าวร้าวมากกว่า ก็คือเมื่อคุมสถานการณ์ใดไม่อยู่ จนจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่ไม่เป็นดังที่คิด ก็จะมีอาการโมโห ก้าวร้าวกลบเกลื่อน หวังที่จะสยบให้จบข่าว แบบนี้นั้นก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีอัตตาในตัวสูงครับ และหากเมื่อเราต้องเจอแบบนี้นั้น ก็คือจะได้กดปุ่มโง่ให้กับตนเอง เลี่ยงการกดปุ่มเปิดระบบป้องกันตัวเองและอีโก้ ที่มันเป็นเรื่องโง่ๆ ก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์ และก็หาประโยชน์อะไรไม่ได้เลยครับ กับการไปโต้เถียงกับคนโง่ หรือถ้าจำเป็นจะต้องคุยจริงๆนั้น ก็เอาเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องแล้วก็ตรงประเด็น หรือหยุดได้ก็หยุดดีกว่า เล็งจังหวะที่ควรจะหยุด อย่าพยายามที่จะเอาชนะ เพราะจะไม่มีวันชนะคนโง่ และยิ่งบ้าด้วยแล้ว ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมครับ ก็ต้องวางใจเป็นอุเบกขา จะไปใช้เหตุผลหลักฐานอะไรมาให้ดู เขาก็คงจะไม่สน และเผลอๆนั้นก็อาจจะมีการท้าทายกลับมา เราก็จะมีแต่เสียอารมณ์เสียเปล่าๆ ก็เอาเป็นว่าก็ขอไม่เจอกันจะดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาเหนื่อยเปล่าครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอกันในอีกหัวข้อเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง ตื่นมาในตอนเช้า ขอให้ได้คิดแบบนี้ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับท่านใดที่ได้มีโอกาสตื่นมาในตอนเช้า และได้รับฟังเรื่องราวดีๆ ได้มาพิจารณาเรื่องราวดีๆอย่างช้าๆ ค่อยๆทำความเข้าใจกับสิ่งที่ได้ฟัง ก็เป็นข้อคิดดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต และสิบข้อคิดที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังได้นำไปพิจารณาในตอนที่ได้ตื่นนอนในยามเช้า ก็อยากที่จะให้ได้พิจารณาอย่างเข้าใจ ก็ลองมาดูกันครับ ว่าข้อคิดแบบนี้จะทำให้ท่านมีความสุขได้มากแค่ไหน ในเวลาที่คนเราท้อก็ต่างต้องการกำลังใจกันทั้งนั้น แต่เราก็ไม่ควรที่จะไปหวังพึ่งกำลังใจจากคนอื่นแต่เพียงอย่างเดียว ทั้งทางที่ตัวของเราเองก็ยังไม่ได้คิดที่จะให้กำลังใจตัวเองเลย และการที่เราได้ให้กำลังใจตัวเองนี่แหละครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ต่อให้เราจะล้มอีกสักกี่ครั้ง แต่ถ้าเรายังมีกำลังใจที่ดี เราก็จะสามารถผ่านเรื่องที่มันแย่ๆและอุปสรรคในชีวิตของเราไปได้ครับ ก็ตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นอยู่ทุกเช้า เราก็จะต้องสู้ต่อไปเหมือนกับพระอาทิตย์ที่ต่อให้มันจะตกดินลับขอบฟ้าไป สุดท้ายแล้วมันก็จะส่องแสงเจิดจ้าในยามเช้าของวันถัดไปอยู่ดีครับ และชีวิตของคนเรานั้นมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก็มีทั้งขึ้นทั้งลง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดา ถ้าเจอกับเรื่องที่มันแย่ๆ ก็ขอให้ได้สู้และแก้ปัญหานั้นให้เสร็จ เมื่อเราผ่านมันไปได้แล้ว เราก็จะได้รับประสบการณ์ และก็จะได้เติบโตขึ้น ก็ไม่มีคนไหนหรอกครับ ที่จะประสบความสำเร็จโดยที่ไม่เคยล้มเหลวมาก่อน ก็เพราะว่าความล้มเหลวและความผิดพลาดนี่แหละครับ ก็คือหนทางที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ ขอเพียงแค่เรานั้นได้เรียนรู้จากความผิดพลาด และก็เดินไปข้างหน้าอย่างมีความหวังและกำลังใจ และสิบข้อคิดดีๆ ที่เรากำลังพูดถึงนี้ก็มีด้วยกันดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ก็ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น หากว่าเราได้ลองพิจารณาดูให้ดีๆแล้ว เราก็จะพบแต่เพียงว่ามันก็มีแต่ถูกใจหรือไม่ถูกใจเท่านั้น ก็หากว่าทำถูกใจ ยังไงเขาก็มองว่าไม่ผิด แต่หากว่าทำไม่ถูกใจ ต่อให้ทำถูกแค่ไหน ก็จะโดนมองว่าผิดอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องบางเรื่องเราก็จะได้เก็บเอามาคิดเลยครับ ก็เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว มันก็ไม่มีใครที่คิดจะเอาใจใครได้ทุกคนหรอกครับ ข้อที่สอง เมื่อใดที่เราโมโห ขอให้ลองนั่งนิ่งๆ ทบทวนดูเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้ ว่ามีอยู่อีกสักกี่วัน ทำไมเราจะต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ก็อย่าได้เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกที่มันแย่ๆเลยครับ ข้อที่สาม การที่เราได้พบหน้ากันในวันนี้ นั่นก็หมายความว่าเราได้หมดโอกาสได้เจอกันไปอีกหนึ่งครั้งแล้ว แล้วเราจะมัวมาทะเลาะกันในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องไปทำไมล่ะครับ จริงไหมล่ะครับ ก็อยากจะให้ลองได้พิจารณากันดู ข้อที่สี่ เมื่อใดที่เรารู้สึกกลัดกลุ้มใจ ก็ขอให้ได้ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็คิดดูว่าชีวิตนี้ มันก็มีแต่ลดกับลด ทุกๆวินาทีที่ผ่านไปนี้ มันก็กำลังบอกกับเราว่า เวลาของเรานี้ก็เหลือน้อยลงไปอีกหนึ่งวินาทีแล้วครับ ข้อที่ห้า เรื่องหลายๆเรื่องที่ผ่านเข้ามามันก็แค่กระทบเราชั่วครู่ชั่วคราวเดี๋ยวเดียวมันก็จะผ่านไป ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ทุกข์เข้ามาแป๊บๆเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป สุขก็เข้ามาแป๊บๆเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปอีกเช่นกัน มันก็เป็นเช่นนี้เสมอครับ ข้อที่หกเมื่อใดก็ตามที่เราถูกเอาเปรียบ ก็ขอให้ลองปล่อยวางดูบ้าง พูดมากมันก็จะเสียมิตรคิดเล็กคิดน้อยมันก็เสียเวลาซื่อสัตย์เข้าไว้ครับ เวลาไปไหนก็จะได้ไม่มีใครพูดลับหลังในทางที่ไม่ดี เพียงแค่นี้มันก็เพียงพอให้เราสุขใจได้แล้วล่ะครับ ข้อที่เจ็ด เมื่อใดที่เรารู้สึกว่าโดนแย่งอะไรไป ก็ขอให้ได้ลองไตร่ตรองดูครับ ว่าก็ไม่มีใครที่จะครอบครองสิ่งใดในโลกนี้ได้ตลอดไปอยู่แล้ว และก็ไม่มีใครที่จะเป็นเจ้าของสิ่งใดอย่างแท้จริง แม้แต่ร่างกายของเรานี้ก็ยังจะต้องคืนสู่ธรรมชาติเลยจริงไหมล่ะครับ ข้อที่แปด เมื่อใดที่ใครบางคนทำให้เราเสียใจ ก็อยากที่จะขอให้ได้ลองปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นดูครับ ก็อยากที่จะขอให้เราได้ทบทวนดูครับว่าชีวิตนี้ มันก็ไม่มีใครที่จะสามารถอยู่ยงคงกระพัน คนที่เขามีชื่อเสียงคนที่รวยล้นฟ้า หรือแม้แต่คนที่รักกัน สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นเราจะเป็นเขาก็เป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งที่เคยมาเยือนโลกใบนี้มันก็เป็นเพียงเท่านั้นเองครับ ข้อที่เก้าความสุขง่ายๆที่เรามองข้ามไปก็คือวันนี้เราก็ยังสามารถกินข้าวได้ ยังนอนหลับได้สบาย ยังมีบ้านให้หลบฝนหลบแดด มีเสื้อผ้าให้สวมใส่ไปเที่ยวได้ มีคนที่รักอยู่ข้างกาย ยังอ่านเฟซเล่นไลน์ ยังสามารถฟังเรื่องราวข้อคิดดีๆแบบนี้ได้ เพียงเท่านี้เราก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความโชคดีมากกว่าอีกหลายๆคนบนโลกใบนี้แล้วล่ะครับ และในข้อสุดท้ายข้อที่สิบ เราก็อาจจะไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้าเหมือนกับเศรษฐีที่เขามีเงินมากมาย แต่ทว่าเราก็สามารถที่จะมีความสุขอันเรียบง่าย ที่เศรษฐีอีกหลายๆคนเขาก็อาจจะโหยหาก็เป็นไปได้ครับ ก็ขอแค่เพียงเรามีสุขภาพที่แข็งแรง มากกว่าคนที่นอนอยู่ตามโรงพยาบาล นี่ก็นับได้ว่าเราโชคดีมากกว่าคนอื่นๆมากแค่ไหนแล้ว หลังจากที่ท่านได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ ก็แน่นอนครับว่าหลายคนก็คงจะมีกำลังใจเพิ่มขึ้น มีจิตใจที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น มีความเมตตาต่อคนอื่นคิดบวกและมองโลกในแง่ดีมากขึ้น และหากว่าเราจะลองวิเคราะห์แยกแยะและไตร่ตรองดูในทุกๆวัน ก็เชื่อว่าชีวิตของท่านนั้นก็จะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ และท่านก็ถือได้ว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆแล้วที่ได้รับฟังเรื่องราวเหล่านี้ และถ้าชอบก็อย่าได้ลืมแชร์เรื่องราวเหล่านี้ไปให้กับคนที่ท่านรักได้รับฟังกันบ้างนะครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ยี่สิบเอ็ด คนที่ควรปล่อยให้หลุดมือไปบ้างก็ดี ท่านผู้ฟังครับ คนบางคนที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตของเรานั้น บางคนเราก็ควรที่จะต้องปล่อยให้หลุดมือไปบ้าง ควรที่จะใส่ใจให้ความสำคัญกับคนที่ควรจะได้รับจริงๆ ก็เพราะว่าคนบางคนบางประเภทนั้น นอกจากว่าจะไม่เข้ามาทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นแล้ว ก็ยังกลับมาฉุดรั้งให้ชีวิตของเรานี้มีความตกต่ำย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆครับ และ ยี่สิบเอ็ด คนเหล่านี้ก็คือคนที่เราควรจะปล่อยให้หลุดมือไปบ้างก็ดี ก็มีด้วยกันดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ก็คือคนที่มาหาเราแต่เฉพาะเวลาที่ตนเองเดือดร้อน สอง ก็คือคนที่ไม่เคยเห็นใครดีกว่าตัวเอง สาม ก็คือคนที่ทำตัวเป็นนกสองหัว สี่ คนที่คอยตำหนิแต่คนอื่น แต่ตนเองก็ไม่ทำอะไรเลย ห้า คนที่ขี้อิจฉาเห็นใครดีกว่าไม่ได้ หก คนที่ไม่เห็นหัวเราในเวลาที่หมดประโยชน์ เจ็ด คนที่ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง แปด ก็คือคนที่เห็นเงินดีมากกว่ามิตรภาพ เก้า คนที่พยายามดึงฉุดเราให้ต่ำลง สิบ คนที่ชอบเอาเปรียบเมื่อมีโอกาส สิบเอ็ด คนที่ไม่มีความรับผิดชอบ สิบสอง คนที่ชอบหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ตลอด สิบสาม คนที่ทำตัวเป็นปลิงคอยเกาะกินคนอื่น สิบสี่ คนที่เข้าหาเราเพียงเพื่อผลประโยชน์ สิบห้า คนที่ชอบโกหกหาความจริงใจไม่ได้ สิบหก คนที่เอาแต่โทษแต่คนอื่น แต่ตัวเองไม่เคยผิด สิบเจ็ด คนที่เป็นโจรในคราบของคนรู้จัก สิบแปด คนที่ทำตัวเป็นงูเห่าเลี้ยงไม่เชื่อง สิบเก้า คนที่ชอบวิจารณ์ถ้าสิ่งสิ่งนั้นไม่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ยี่สิบ คนที่มีความคิดลบๆกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น และข้อสุดท้าย ยี่สิบเอ็ด ก็คือคนที่ไม่มีเหตุผลใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาทุกอย่างครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ